สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของทนายอนันต์ชัย ชัยเดชได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความดังนี้ครับ คดีน้องชมพู่บ้านกกอกโอกาสขึ้นอยู่กับลุงพลและป้าแตน แต่ว่า จะไขว่คว้าเอาไว้ได้หรือไม่ ให้ใจ ให้ความจริง ให้เกียรติวิชาชีพทนายความ วันที่ 6 ธันวาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา ณ สวนอาหาร นาทอง วงเล็บใกล้สี่แยกเหม่งจ๋าย ผมจะแถลงข่าวให้ประชาชนและสื่อมวลชนทราบว่าจะรับเป็นทนายความให้กับลุงพลหรือไม่ ขอบคุณครับ ทนายอนันต์ชัย ชัยเดช ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า เครือวันเตชะอังกูล ท่านทนายเรียกชื่อลุงพลป้าแตนอย่างสนิท แสดงว่าท่านติดตามเรื่องนี้ หลักการท่าน เป็นคุณกับลุงป้า ดังนั้นทนายรับทำคดีให้แน่ครับ ถัดมานะครับบอกว่า อยากคิดในใจแบบท่านค่ะ แต่กลัวผิดหวัง ถัดมานะครับบอกว่า ลุงวีระเชียร์ทนายผู้หญิงที่มาจากสายพระไม่ใช่เหรอครับ ถัดมานะครับบอกว่า ต้องทีมนี้เท่านั้น 7 อเวนเจอร์ ถัดมานะครับบอกว่า ทนายสายพระที่ลุงเชียร์รวมทั้งตัวลุงก็เห็นดีเห็นงาม ถัดมานะครับบอกว่าสนับสนุนค่ะ เรามองเห็นทุกคนเป็นคนเหมือนกันค่ะ ยินดีมากถ้าทนายรับทำคดีให้ชัยพล เพราะเป็นคดีที่ซ่อนเงื่อนปมเยอะ ดราม่ามนุษย์ด้วยกันเยอะ สนับสนุนค่ะ ท่านทนายอนันตชัย เป็นทนายน้ำดีอันดับหนึ่ง ท่านคงอยู่เหนือโซเชียล อยู่แล้ว ความดีรักษาค่ะ คราวนี้เราจะได้เห็นความคืบหน้าในการค้นหาข้อมูล ถ้าท่านรับเราคงได้เห็นอะไรที่เป็นจริง ไม่ใช่ดราม่า จิกกัดกันในเพจ อยากติดตามด้วยตัวบทกฎหมายและโลกแห่งความจริงค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลวงสมบุญได้โพสต์ข้อความว่าดังนี้ครับ ชีวิตดำเนินไป ในทางดีขึ้นมาก ผม ลงภาพมะม่วงกำลังออกช่อ ชูช่อแล้วจะกลายเป็นมะม่วง ลูกเล็กลูกใหญ่ต่อไป เหมือนชีวิตคนที่เจริญขึ้น ไม่เหงาหงอยอยู่ที่เดิม วันนี้ ลุงหนาว ต้องผิงไฟให้อบอุ่น อากาศ ยังเย็นอีกนานต้องพึ่งไฟ ท้องต้องการอาหาร ปลาย่าง ไก่ย่าง ส้มตำ น้ำลายไหล ลุงป้าทานให้อร่อย เพื่อเตรียมตัวไว้รับทนายท่านใหม่ และชีวิตต่อไปจะอบอุ่น แม้อากาศยังเย็นก็ตาม เหมือนจุดไฟกองใหม่ที่สว่างไสวนานวัน อาหารก็อร่อยกินได้ทุกวัน ลุงป้าและทุกคนที่ติดตาม เตรียมตัวสบายใจยิ่งยิ่งขึ้นไป ทนายคนใหม่ของลุงซึ่งทาบทามไว้แล้วคือท่านทนายอนันต์ชัย รออีก2 วันจะได้คำตอบ ได้อ่านคำขวัญหรือข้อกำหนดในการทำงานของท่านมีว่าต้องถูกต้องและเป็นธรรมปราศจากอคติใดๆ และไม่ได้ทำตามกระแสหรือความสะใจ จากหลักการทำงานนี้ กลมกลืนกับจำเลยอย่างลุงพลป้าแตนพอดี เพราะลุงป้าบริสุทธิ์แต่ไม่ได้รับความเป็นธรรม จึงเข้าเกณฑ์ที่ท่านทนายรับทำคดี 100% ทนายบอกผมว่าความบนศาลไม่ใช่หน้าโซเชียล แสดงว่าท่านตามเรื่องนี้นานแล้ว ก็เป็นเรื่องดีที่ทนายไม่กังวลกับข่าว ปล่อยให้โซเชียลหรือนักข่าวเป็นอิสระ ไม่ห้ามนำเสนอ ดีมากทำให้ YouTube กับลุงพล ป้า และผู้ติดตามหลายแสนไม่กดดัน นำเสนอข่าวได้ตามปกติ แต่อย่าพูดต่อว่าทนายกันก็แล้วกัน เมื่อลุงป้าได้ทนายกระดูกเหล็ก ความเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดขึ้นมากมาย คดีอาจเร็วขึ้น เพราะท่านทนายอนันต์ชัยกล้าพอที่จะเสนอ แต่ความจริงของลุงป้า และของผู้เกี่ยวข้องในเหตุการณ์อุ้มเด็ก ไม่แน่นะ คดีอาจจบหลังขึ้นปี 65 ไม่นานก็ได้ ไม่ต้องรอหลายปีเพราะความจริงที่ถูกต้องยุติธรรมบวกกับท่านทนายกระดูกเหล็ก สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ บทความที่ชื่อว่าเกมสุดท้าย ซึ่งคลิปนี้เป็นตอนที่2นะครับ มีข้อความดังนี้ ตอนแรกๆบอกชมพู่หาย 8 โมง ไปปลายถึง 9 โมงนิดหน่อย ต่อมาเลื่อนเวลาหายเป็น 9 โมงเศษ จนเกือบถึง 9 โมงไปปลาย วงเล็บ เวลาที่ชัดเจนไม่ได้จดจำครับ แถมเพจมุกดาหารมีญาติชมพู่ไปแจ้งชัดเจนว่าหาย 7:30 ถึง 9 โมงของวันที่ 11 พฤษภาคม 63 แรกๆบอกพี่สาวนอนเผลองีบหลับ ตื่นมาน้องหาย ต่อมาบอกไม่หลับ เหตุที่พูดเช่นนั้น เพราะกลัวพี่สาวเกิดอันตราย วงเล็บ พูดเหมือนรู้ว่ามีศัตรูมาจ้องเล่นงาน ประเด็นที่สำคัญอีกเรื่อง ลุงมาถึงบ้านประมาณ 9:22 น.หลังจากอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ออกจากบ้านประมาณ 9:45 น.ไปถึงวัดประมาณ 10 โมง เศษนิดหน่อย แต่หลายคนเอาเวลาขับรถจากบ้านมาวัดประมาณ 5-8 นาที แล้วหาว่าลุงหายไป 7 นาที ว่าหายไปไหน ทำไมอธิบายไม่ได้ นั่นเป็นการตั้งคำถามที่ให้ร้ายที่สุด เวลาที่ลุงให้การต่อตำรวจว่า 9:45 น.ออกจากบ้านเป็นเวลาที่ลุงพูด แล้วพูดอีกว่าเป็นเวลาประมาณการไม่ใช่เวลาที่แท้จริง แต่ไม่มีใครฟัง คำว่าประมาณก็คือไม่ยืนยัน อาจน้อยหรือมากกว่านั้น บางคนประมาณคลาดเคลื่อนเป็นชั่วโมง ไม่มีคนติดใจ แต่ลุงประมาณคลาดเคลื่อน แค่ไม่กี่นาที เอากันเป็นเอากันตาย แถมหลายคนแกล้งโง่ไม่เข้าใจ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวว่างมาเขียนต่อ เขียนไปเขียนมาทุกคนจะร้องอ๋อ คดีบ้าบอแบบนี้ก็ยังมีในเมืองไทย ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล เสาร์ที่ 4 ธันวาคม 2564 ป่าตองแดนสวรรค์ ความคืบหน้าจากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เกมสุดท้าย เมื่อเกมนับหนึ่งใหม่ เพราะทนายถอนตัว ลุงมีโอกาสเลือกทนาย แต่ลุงจะมีทนายให้เลือกหรือไม่ หรือจะเลือกทนายแบบไหนก็แล้วแต่ลุง ทุกอย่างลุงเป็นผู้กำหนด โดยมีโชคชะตาเป็นผู้ลิขิต ภูมิหลังของทนายก็เป็นส่วนหนึ่ง ความเข้าใจคดีของทนายก็เป็นส่วนหนึ่ง ทุกวันนี้ภูมิหลังของทนายสามารถตรวจสอบได้จาก Google ซึ่งหาไม่ยาก ถ้าจะหา ส่วนความเข้าใจในการทำคดี ก็ต้องมาลุ้นกันหลังจากได้ทนายแล้ว เอาเป็นว่าวันนี้ลุง ไม่มีทนายเพราะทนายประกาศถอนตัวแล้ว ทนายนิทัศน์ก็ขอกลับมาเขียนสนุกๆเพื่อเป็นประโยชน์ต่อทนายท่านใหม่ ที่จะ มาเป็นทนายให้ลุง แต่ทนายคนใหม่ จะเอาไปใช้หรือไม่ ก็ไม่สำคัญครับ ประเด็นแรก สถานที่เกิดเหตุ และเวลาที่เกิดเหตุ ข้อมูลในการสอบสวน ครั้งแรก ลุงมีพยานสำคัญหลายปาก เช่น แม่เด็ก ตาชาญ ยายถอน ตามอก และป้าแตน เป็นพยานยืนยันว่า ขณะชมพู่หาย ลุงอยู่ ที่สวนยาง ลุงวัด GPS กับพวกเขา ดังนั้นไทม์ไลน์ในเรื่องเวลาเกิดเหตุชัดเจนว่า ขณะชมพู่หาย ลุงไม่ได้เกี่ยวข้องแน่นอนวงเล็บ เรื่องเวลานี้ ถ้าเป็นเมืองนอกเขาจะรับฟังมาก ลองจากพยานนิติวิทยาศาสตร์